สวัสดีครับ มาพบกับผมปอจากช่อง โตโยต้า How to นะครับ ถามกันมาเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ว่ารุ่น Smart ราคา ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน กับรุ่น Premium ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคาต่างกัน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อะไรแตกต่างกันบ้าง วันนี้ผมจะพามาชมครับ ใบ้ก่อนเลยครับ แตกต่างกันถึง ยี่สิบสาม อย่าง ตามมาครับ ผมจะพาไปชมครับ เรามาเริ่มกันที่ความแตกต่างอย่างแรกเลยนะครับ เริ่มกันที่ไฟหน้าก่อน ในรุ่น Premium นะครับ ไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี และตัว Smart ก็เป็น Full แอล อี ดี เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะมี Daytime เหมือนกัน ไฟสูงไฟต่ำเนี่ยเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน หรือไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี เหมือนกัน แต่แตกต่างกันเรื่องของฟังก์ชันครับ รุ่น Premium จะเพิ่มฟังก์ชัน Follow Me Home และระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ แน่ นี่คือความแตกต่างในรุ่น Premium และรุ่น Smart นะครับ ที่ไฟหน้าก่อนนะครับ เปิดปิดไฟหน้าออโต้เหมือนกัน เป็น Full แอล อี ดี เหมือนกัน แต่ต่างกัน สอง ฟังก์ชันครับ ก็คือรุ่น Premium จะมี Follow Me Home และ Auto High Beam ให้แน่ ต่อไปครับ รุ่น Premium กระจังหน้าเขาจะเป็นสีดำเงานะครับ ด้านล่างและดำเงา ด้านบนนี่ ตรงนี้ก็จะดำเงาด้วย ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Smart ที่ดำเงาเฉพาะด้านล่าง แต่ด้านบนยังเป็นดำด้านอยู่นะครับ และตรงนี้ครับ พามาดูต่อไปเลย ด้านข้าง เอ๊ะ ยังไม่หมด ยังไม่หมด เอาด้านหน้าให้หมดก่อน นี่ รุ่น Smart นะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ และก็ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุดด้วย และวัสดุ Vortex Generator นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวสร้างกระแสลมด้านหน้า ของรุ่น Premium จะใช้วัสดุสีดำเงานะครับ แต่รุ่น Smart นะครับ ก็จะเป็นสีดำด้าน ตัวอย่างอย่างในในรูปเลยนะครับ อ่า นี่คือด้านหน้า ต่อไปครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็คือเรื่องของการตกแต่ง นี่ คิ้วกระจก นี่ คิ้วกระจกบังลมนะครับ กระจกหน้าต่าง อ่ะ คิ้วกระจกหน้าต่างนะครับ ในรุ่น Premium ตกแต่งเป็นสีโครเมียม เนี่ย ให้ความหรูหราของตัวรถเนี่ย ให้มาดูนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นรุ่น Smart นะครับ ก็จะใช้เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ อ่า โอเค และระบบเบรกครับ นี่ เรามาดูระบบเบรก รุ่น Premium ครับได้ดิสเบรกสี่ล้อนี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเป็นดิสเบรกพร้อมครีบระบายความร้อน ด้านหลังครับ ก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันแต่ไม่มีครีบระบายความร้อนนะครับสำหรับรุ่น Premium ส่วนรุ่น Smart นะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะฮะด้านหน้าดิสเบรกเหมือนกันแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นดรัมเบรกนี่คือข้อแตกต่าง นะครับ และ กล้อง พี วี เอ็ม ก็จะถูกใส่มาในรุ่น Premium เท่านั้นนะครับ รุ่น Smart ไม่มีกล้อง พี วี เอ็ม กล้องมองภาพรอบคันนะครับก็จะอยู่นี่ กระจกมองข้างซ้ายขวา รวมถึง นี่กล้องด้านหน้า นะครับกล้องด้านหน้า และกล้องที่อยู่ท้ายรถด้วยเนี่ย เรามาดูกล้องด้านท้าย นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ตัว Smart มีเฉพาะกล้องถอยนะฮะ แต่จะไม่มีกล้องที่กระจกมองข้างและก็ไม่มีกล้องด้านหน้า นี่คือข้อแตกต่าง และอย่างที่บอกครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังก็จะมีอยู่ในรุ่น Premium เท่านั้นเอ เป็นเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับเมื่อกี้มีด้านหน้าสองจุดแล้วเนาะด้านหลังอีกสี่จุดซึ่ง รุ่น Smart ไม่มีนะครับไม่มีในรุ่น Smart และวัสดุตกแต่งกันชนท้ายครับตรงนี้ นะครับก็เป็นสีดำเงานะฮะรุ่น Smart เป็นสีดำด้านรวมถึง diffuser ตัวนี้ด้วยนะครับในรุ่น Premium เป็นสีดำเงาให้นะครับก็เข้าชุดเลยตั้งแต่ด้านหน้า ยันด้านหลังนะครับรุ่น Smart เป็นสีดำด้านนะครับมีมาให้แต่เป็นสีดำด้าน อ่า อ่ะ ต่อครับ มาดูภายในห้องโดยสารบ้างโอเค อ่ะ ห้องโดยสารครับเริ่มกันที่การบุแผงข้างประตูก่อนนี่ แผงข้างประตูในรุ่น Premium เนี่ยบุมาให้นะครับพร้อมเดินได้นะครับบุนุ่มมาเลยนะครับเป็นหนังสังเคราะห์นั่งเท้าแล้วรู้สึกสบายนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Smart ก็จะใช้เป็นพลาสติกนะครับอ่า อ่านี่คือ feel ของ บุนุ่มนะครับแล้วก็มีการตกแต่งสีดำเงามาให้นี่ นะครับตกแต่งสีดำเงามาให้ในรุ่น Premium นะครับ อ่ะ ช่องแอร์ครับไปดูช่องแอร์กัน ช่องแอร์ในรุ่น Premium ตรงเนี้ยฮะ ก็ตกแต่งโครเมียมมานะครับเพิ่มความหรูหรา นะ แล้วก็รวมถึงตรงนี้ด้วยนี่ นี่ก็เป็นโครเมียมเช่นกัน นะครับฝั่งนู้นด้วยนะครับก็จะเป็นโครเมียม ซึ่งในรุ่น Smart นะครับก็ ไม่ได้แต่งโครเมียมมาแบบนี้นะครับ หัวเกียร์ครับนี่หุ้มหนังในรุ่น Premium แล้วก็ ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะครับ Piano Black นะครับพร้อมแถบโครเมียมนะฮะ ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Smart นะครับที่ไม่มีการตกแต่งแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู รวมถึงลำโพงครับในรุ่น Premium มีถึงหกลำโพงโดยใส่เพิ่มนี่ ลำโพง tweeter ตรงเสา A คู่หน้ามาให้ นี่ นี่ใส่มาให้นะครับซึ่งรุ่น Smart จะมีแค่สี่ลำโพงบริเวณเสา A ไม่มี tweeter ตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็ เครื่องปรับอากาศครับ รุ่น Premium นี่เป็นออโต้ นะพร้อมด้วย นี่มอนิเตอร์เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในห้องโดยสารและมี นี่สวิตช์นะคะให้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในห้องโดยสารด้วย ซึ่งแตกต่างจากรุ่น Smart ที่เครื่องปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบปุ่มกดนะครับแต่ไม่มีสวิตช์ออโต้นะครับแล้วก็ไม่มีระบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ รวมถึง Ambient Lighting ครับเนี่ยไฟส่องสว่าง ในห้องโดยสารนะครับซึ่งมีสวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้ นะฮะ นะครับ สวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้นี่ นะแล้วก็ไฟ Ambient Lighting อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าซึ่ง Ambient Lighting เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ถึงหกสิบสี่เฉดสีนะครับ เนี่ยก็ลองไปดูคลิปรีวิวเต็มของรุ่น Premium ดูนะครับผมรีวิวไว้หรือรุ่น Premium Luxury ก็ได้นะครับได้ถึงหกสิบสี่สี อ่า ในรุ่น Smart ไม่มี นะครับไม่มีและก็ตัวนี้เลยฮะน่าจะเป็นฟังก์ชันที่ ตัดสินกันเลยว่า ฉันจะเลือก Premium หรือฉันจะเลือก Smart นะครับก็คือเบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Brake Hold นะฮะนี่คือ ในรุ่น Premium มีมาให้ส่วนรุ่น Smart ก็เป็น เบรกมือที่เราคุ้นชินกันดีนะครับก็เป็นแบบก้านนะครับ รวมถึงระบบความปลอดภัยที่มีเพิ่มมาให้นะครับก็คือระบบ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ ซึ่ง อยู่ในกระจก มองข้างนี่ นะครับอ่ะเอากระจก นี่เห็นไหมฮะ อยู่ตรงกระจกมองข้างตัวนี้นะครับ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ มีมาให้ในรุ่น Premium เช่นกัน ซึ่งรุ่น Smart ไม่มีนะครับรุ่น Smart ไม่มีมาให้นะครับและก็รุ่นนี้ครับ นอกจากมีระบบ พี ซี เอส นะครับ แอล ดี เอ รุ่นนี้ยังเพิ่มเรื่องของ Cruise Control ที่เป็นแบบ Adaptive Cruise Control นี่สวิตช์ควบคุมอยู่ตรงนี้ครับ Cruise Control ที่สามารถปรับลดความเร็วตามคันข้างหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่ง เราเรียกว่า Adaptive Cruise Control แบบ All Speed ซึ่งมีมาให้ในรุ่น Premium ครับ ส่วนรุ่น Smart ไม่มีนะฮะ ไม่มีเลยนะครับ ไม่มี Cruise Control เลยนะครับ แต่ว่ารุ่น Smart ยังมี พี ซี เอส อยู่นะ ยังมี แอล ดี เอ อยู่นะครับ อ่า โอเค และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ อ่ะ เกือบลืม เกือบลืม อันสุดท้ายครับ อ่ะ เรามาดูกัน สุดท้ายแล้วนะฮะ ที่แตกต่างกันเลยก็คือด้านหลัง นี่ อ่า รุ่น Premium จะมีช่องใส่เอกสารนะครับ ด้านหลังเบาะเนี่ย สองฝั่งเลยนะครับ แตกต่างจากรุ่น Smart ที่มีแค่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งเดียว และนี่ครับ ทีเด็ดเลยก็คือช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง นี่ มีมาให้ในรุ่น Premium นะครับ ซึ่งแอร์เนี่ยปกติ Yaris Ativ เนี่ยเย็นอยู่แล้วเย็นจนฉ่ำนะฮะ แต่รุ่น Premium ก็ยังให้ช่องแอร์ด้านหลังมากับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะฮะ ก็เรียกว่าเย็นกันทั่วถึงเลยทีเดียว ซึ่งอาจจะแตกต่างจากรุ่น Smart นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยไม่มีช่องแอร์มาให้ แต่จะเป็นช่องเก็บของแทนแน่นี่คือทั้งหมดทั้งมวลของความแตกต่างในรุ่น Premium และรุ่น Smart ครับ ผมจะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนต่าง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ระหว่างรุ่น Smart และรุ่น Premium มีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ไฟหน้านะครับ ไฟหน้ารุ่น Premium เพิ่มระบบ Follow Me Home และระบบ Auto High Beam นะครับ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติมาให้ ซึ่งรุ่น Smart จะไม่มี รุ่น Premium กระจังหน้าด้านบนจะเป็นสีดำเงานะครับ รุ่น Smart จะเป็นสีดำด้าน รุ่น Premium คิ้วกระจกหน้าต่างด้านล่างจะตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะครับ รุ่น Smart เป็นสีดำนะฮะ วัสดุตกแต่งช่องดักอากาศ Vortex Generator ในรุ่น Premium จะเป็นสีดำเงานะครับ รุ่น Smart เป็นสีดำด้าน วัสดุตกแต่งกันชนหลังนะครับ ในรุ่น Premium จะเป็นสีดำเงา รุ่น Smart จะเป็นสีดำด้านนะครับ ก็ทั้งตัว Diffuser ตรงกันชนท้ายด้วยนะ แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อจะอยู่ในรุ่น Premium นะครับ ส่วนรุ่น Smart จะเป็นหน้าดิสหลังดำ กล้องมองภาพรอบคัน พี วี เอ็ม ก็จะอยู่ในรุ่น Premium เช่นกัน รุ่น Smart จะได้กล้องถอยหลังอย่างเดียวนะฮะ และรุ่น Premium จะมีเซ็นเซอร์รอบคัน หก จุด ซึ่งไม่มีในรุ่น Smart เลยนะครับ กระเป๋าหลังเบาะผู้โดยสาร และผู้ขับนะครับใส่เอกสารได้ตรงหลังเบาะนะครับ ก็ทั้งสองฝั่งนี้จะอยู่ในรุ่น Premium ซึ่งในรุ่น Smart มีเฉพาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็รุ่น Premium ตกแต่งช่องแอร์นะครับ สีโครเมียมนะครับ วัสดุตกแต่งสีโครเมียม ส่วนรุ่น Smart จะออกเป็นสีเทานะครับ และรุ่น Premium ยังบุนุ่มแผงข้างประตูและตกแต่งนะครับสวิตช์ตรงแผงสวิตช์ตรงข้างประตูทั้งสี่บานเลยนะฮะภายในเนี่ยเป็นสีดำเงาให้ด้วย ซึ่งถ้าเป็นรุ่น Smart นะครับ ไม่ได้บุแผงข้างประตูมาให้ และวัสดุตกแต่งสีดำเงาไม่มีนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้าน ไปทั้งสี่บานเลย รุ่น Premium ตกแต่งหัวเกียร์ให้นะครับ หุ้มหนัง และก็ตกแต่งสีดำเงาพร้อมตัดโครเมียมให้ ส่วนรุ่น Smart นะครับ หัวเกียร์นะครับไม่ได้หุ้มหนังนะครับ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งสีดำเงามาให้ ลำโพงครับรุ่น Premium ให้ทั้งหมด หก ตำแหน่งนะครับ หก ลำโพง ส่วนรุ่น Smart ได้ สี่ ลำโพง เครื่องปรับอากาศรุ่น Premium เป็นแบบอัตโนมัติ มีแอร์หลังมาให้ด้วย ส่วนรุ่น Smart นะครับเป็นแบบดิจิตอลปุ่มกดนะครับ นะแล้วก็ไม่มีแอร์หลังมาให้นะ และในรุ่น Premium ยังใส่ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาด้วย และไฟบรรยาไฟสร้างบรรยากาศครับ Ambient Lighting หกสิบสี่ สีก็มีอยู่ในรุ่น Premium เช่นกัน ซึ่งรุ่น Smart จะไม่มีนะครับ และ อี พี บี และ อี บี เอช ครับ เบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold นะฮะ ก็ใส่มาในรุ่น Premium เช่นกัน ซึ่งรุ่น Smart ยังเป็นเบรกมือแบบก้านดึงอยู่นะฮะ และระบบ Blind Spot Monitor อาร์ ซี ที เอ นะครับ บี เอส เอ็ม อาร์ ซี ที เอ ก็ใส่มาในรุ่น Premium เช่นกัน รุ่น Smart ไม่มีมาให้ และ เอ ซี ซี ครับ Adaptive Cruise Control แบบ All Speed นะครับ ตาม คันข้างหน้านะครับ เพิ่มลดความเร็วตามคันข้างหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ก็มีมาให้ในรุ่น Premium เท่านั้น รุ่น Smart ไม่มีนะครับ และ รุ่น Premium ยังมีสวิตช์ควบคุม Adaptive Cruise Control และกล้องมองภาพรอบคัน นะฮะ อยู่บริเวณ สวิตช์ควบคุมพวงมาลัยนะครับ รุ่น Smart จะไม่มีสวิตช์ตัวนี้ เพราะว่าไม่มีระบบพวกนี้ครับ นี่คือทั้งหมดเลยนะฮะ สรุปมา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทได้ตามนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน ยี่สิบสาม รายการ กับส่วนต่าง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ต้องวิเคราะห์กันเองแล้วนะครับว่าจะเลือกรุ่นไหนดี หากอุปกรณ์ ยี่สิบสาม รายการที่ผมบอกไปทั้งหมด มีสิ่งที่คุณคิดว่ามันจำเป็น และคุณได้ใช้งานบ่อยๆ ก็เลือกซื้อรุ่น Premium ไปเลยครับ แต่ถ้าหาก ยี่สิบสาม รายการที่บอกนะครับ คุณมองว่ามันไม่ใช่สิ่งจำเป็น และคุณไม่ค่อยได้ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือไม่ต้องการใช้งานนะครับ ก็เลือกเป็นรุ่น Smart ครับ ถือว่าคุ้มค่ากันแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าผมก็จะทำเปรียบเทียบระหว่างรุ่น Premium แล้วก็ Premium Luxury ให้ด้วยนะครับ ฝากติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ